อิงฟ้าฟาดกลับสุดเดือด ถูกวิจารณ์ท่าเต้นน่าเกลียด รับเสียดายอดร่วมงานแจ็คสันหวัง ต้องบอกว่าฮอตไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วนะครับ สำหรับอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง และรองอันดับหนึ่ง มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ที่นาทีนี้เรามักจะเห็นเธอออกงานแทบทุกวัน แถมบางวันก็ออกหลายงานอีกด้วย ทั้งพรีเซนเตอร์ อีเวนต์ หรือแม้กระทั่งนักร้อง เธอสามารถรับงานเหล่านี้ได้หมด เพราะความสามารถของเธอนั้นหลากหลายจนเป็นที่ยอมรับของเหล่าแฟนคลับ โดยล่าสุดเจ้าของฉายาอิงฟ้ามหาชน ได้มีโอกาสร่วมงานกับแรปเปอร์หนุ่มเวไทเทเนียม ในงานคอนเสิร์ต ดาบอยเว Live Performance ซึ่งในงานดังกล่าว อิงฟ้าก็ได้โชว์ร้องและ skill การเต้นให้แฟนๆได้ชมกัน เรียกว่าตกแฟนคลับได้เป็นแถวๆ เหมือนกับตกอยู่ในมนต์สะกดของสาวอิงฟ้า ทำเอาพากันถ่ายคลิปการแดนสุดแซ่บไปโพสต์บนโลกออนไลน์จำนวนมาก แต่งานนี้ก็ไม่วายเจอชาวโซเชียลบางรายเข้ามาคอมเมนต์แซะหลังจากที่ได้เห็นคลิปเต้น โดยเป็นการแซะประมาณว่าถ้าเต้นกับผู้ชายน่าเกลียดมาก โอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเต้นแบบนี้ แต่หลังจากที่ถูกคอมเมนต์เชิงตำหนิถึงท่าเต้นดังกล่าวของเจ้าตัว สาวอิงฟ้าก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ ขณะไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆของเธอ เป็นข้อความบางช่วงบางตอนว่า เขาบอกวันนี้หนูเต้นน่าเกลียดมาก สาววันนี้ขึ้นคอนเสิร์ตเป็นนักร้อง บอกเต้นไม่เหมาะกับการเป็นนางงาม พูดเลยนะ ต่อจากนี้จะเป็นอิงฟ้าที่ไม่แคร์อะไรทั้งสิ้น ที่ผ่านมาเป็นอิงฟ้าเวอร์ชันหนูแคร์ทุกคน และเป็นไงสุดท้ายต้องดูแลตัวเอง มีอาการเศร้าอยู่ตลอด เครียดนู่นนี่นั่น เพราะแคร์คำพูดทุกคน วันนี้เหมือนปลดปล่อย หน้าที่ของเรามันจบลงแล้วกับ Miss Grand International และวันนี้เราเป็นตัวเองได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ขึ้นเวทีกับพี่เว ฉันเป็นอิงฟ้าเวอร์ชันที่เป็นนักร้อง เข้าใจปะ ฉันเป็นอิงฟ้าที่เป็นพิธีกรได้ เป็นศิลปินได้ เป็นนักแสดงได้ ในแต่ละ part ของเรา และเราก็ทำเต็มที่ของเรา นอกจากนี้นางงามสาวขวัญใจชาวไทยก็ได้ออกมาพูดถึงการอดร่วมงานกับแจ็คสันหวังอีกด้วย โดยยอมรับว่าเสียดายมาก หวังว่าคงมีโอกาสหน้า คงต้องไปสะสมแต้มบุญมาใหม่ เข้าใจเป็นเรื่องของข้อตกลงรายละเอียดต่างๆ ส่วนตัวก็ยอมรับว่าเป็นแฟนคลับอยู่แล้วด้วย เมินดราม่าที่ถูกแซะทำไมรีบโพสต์ ไม่รอให้ร่วมงานก่อน แจ้งก็เป็นสิทธิ์ของตนที่จะโพสต์ เพราะมันคือความดีใจ มองว่าเป็นดราม่าที่ไร้สาระไม่น้อย เพราะห้ามความคิดคนไม่ได้ เริ่มชิน ทำอะไรก็โดนดราม่า มีมาทุกวันไม่พักเลย ก็ขอปล่อยผ่านไปไม่ให้ค่า ถ้าอันไหนล่วงเกินไปถึงครอบครัว หรือหากมันรุนแรงมากเกินไป ก็คงต้องให้เป็นเรื่องของกฎหมายแล้ว